สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกันอีกแล้วนะครับกับ GT พระใหม่นะครับผม วันนี้ก็ กลับบ้าน นะครับ ผมก็ กลับบ้านนะครับต่อขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้มี พ็อปหรือว่า พรมแดงมาให้นะครับก็เลยต้อง ทำแบบนี้ นะครับไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ อันนี้ผมก็นำมา เป็น รุ่นนี้ นะครับ รวยแสนล้าน นะครับผม สิ่งเดิมๆนะครับปิดมา2รุ่นนะครับ นำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน ถ้าดูคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นวันสงกรานต์แล้วแหละครับนะครับก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผม วันสงกรานต์นะครับ ก็ อาจจะลงคลิปไว้ วันสงกรานต์นั่นแหละครับก็น่าจะใช่ นะครับผมวันนี้ก็จะมา เปิดลุ้น นะครับผมเป็นซีนเดิมรุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้มีพ็อปหรือว่าอะไรนะครับอันนี้ก็ กลับบ้านนะครับมานอกสถานที่นะครับก็เลย มาถ่ายทำ นอกสถานที่เลย นะครับ มา เหรียญแรกนะครับเลข45นะครับผมก็ได้ปิด เลขมานะ45นะครับผม ก็มาดูกันมาลุ้นเนื้อเงินกันนะครับว่า เราจะได้เนื้อเงินหรือเปล่า นะครับ ก็ทีมงานนี้นะครับ ทีมงาน สวยงาม ทีมงานนี้นะครับก็ เป็นทีมงานที่ จัดสร้างออกมาแล้วเหรียญ สวยงามนะครับ เป็นรุ่นที่ มี กระแสกันแรงเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ก็ถ่ายทำตอนกลางคืนนะครับผมก็ขออภัยไปด้วยเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้เป็นเนื้ออะไร โอ้โห เป็นน่า อันนี้น่าจะเป็น รายการที่30 นะครับผม รายการที่ 30 น่าจะเป็นเนื้อ ทองแดงผิวรุ้ง นะครับ ทองแดงผิวรุ้งหน้ากากทองทิพย์ นะครับผม สวยงามแล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยวขึ้น รายการเนื้อไว้ให้ด้านล่างนะครับบอกไว้ให้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไร นะครับผม อันนี้ก็ น่าจะใช่นะครับผมหรือไม่ก็เป็นน่าจะเป็นทองทิพย์ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขอส่องดูอีกทีนะครับผมว่าเป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่า นะครับ นี่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทองแดงนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยว ขึ้นรายการเนื้อไว้ให้นะครับผม มาชมรุ่นที่2นะครับหมายเลข38มาดูกันว่า จะเป็นเนื้ออะไร นะครับผมรุ่นนี้ก็มี กระแสร้อนแรง นะครับ ร้อนแรงกันอยู่นะครับเหรียญหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่า500นะครับผม ผมก็ปิด ประมูลมา ราวๆนั้นครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมา แกะลุ้นนะครับแกะลุ้นให้พี่ๆได้รับชมกัน กะว่า ทำคลิปทันนะครับแต่ก็ไม่ทัน เดินทางกลับมา ที่บ้านก่อนนะครับก็หยุดยาวนะครับช่วงนี้ รุ่นที่2นะครับผม มาดูกันนะครับ ว่าจะได้เป็นเนื้ออะไร รุ่นรวยแสนล้าน นะครับผม นะครับ โรงยาเขาว่าโรงยาสวยนะครับรุ่นนี้ มาแล้วครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งรุ่น นะครับผม อันนี้เป็นรายการที่40นะครับ เป็นโรงยาบนเขียวขอบแดงโรงยาจีวรนะครับผม รุ่น รวยแสนล้าน รุ่นนี้นะครับผม ทำออกมาคล้ายๆกับ เหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวมาชมกัน นะครับ หมายเลขโค้ด เฮ้ย โอ้โห หมายเลข 9ครับพี่ ดูครับ หมายเลข 9ครับ หมายเลข 9ตัวเดียวครับ โอ้โห สุดจัดเลยครับ หมายเลข 9ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ จมูกสวยๆแบบนี้นะครับ โอ้โห รังนี้นี่สุดจริงๆนะครับ โรงยาก็สวยงาม นะครับ โรงยาก็ถือว่าฉ่ำใช้ได้นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงเอาอีกแล้วครับ เนื้อทองแดงก็แรงได้นะครับผม กับรายการนี้ เนื้อทองแดงก็แรงได้นะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้น่าจะเป็นทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์พิมพ์รุ้งนะครับผม เพราะว่าทองแดงนี่ ต่างกันมากนะครับ ทองแดงจะออกแดงๆนะครับ เป็นทองทิพย์ผิวรุ้ง หน้ากาก ทองทิพย์หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ มาดู หมายเลขโค้ดกันดีกว่านะครับ หมายเลขโค้ด1245นะครับผม1245นะครับโอ้โหหมายเลข1234ก็ไม่ใช่นะครับผมมาข้ามไป1ตัวนะครับ1245นะครับผม สวยงามครับ นี่นะครับผม ต่อโค้ดด้านบนตรงนี้นะครับรอลิง นะครับ เหรียญทำออกมาสวยงามนะครับ คมชัด งานหน้ากากนี้ก็จมูกร้อยๆ นะครับผม จมูกร้อยนะครับ ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับคล้ายๆกับไตรมาสของหลวงพ่อรวยนะครับผมทรงนี้ สวยงามหนึ่งเหรียญนะครับผม มาดูกันครับ กับเหรียญทองแดงก็แรงได้นะครับผม นี่นะครับ จมูกร้อยนะครับลงยาช่ำๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมเข้าใจเลยครับว่าโหทำไมถึงเล่นหากันแพงมากๆนะครับผม นี่นะครับ โรงยาสวยงามมากๆนะครับผมโรงยาช่ำ สีแดงชัดเจนนะครับ โรงยาเขียว สุดจริงๆครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็นำมาให้รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สองรุ่น สองรุ่นเนื้อนะครับ นำมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไป แล้วก็ฝากแฟนเพจ GT พระใหม่ไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ หรือว่าข่าวสารดีๆนะครับ ที่ผมลงไว้ให้หน้าเพจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ขอลาไว้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม